ว่าอยู่มากี่ปีแล้วท่านบอกอยู่ครบสี่แล้วอยากจะขอวีซ่าเลยยังไม่ได้เดินแค่คิดพยายามมองหาหลายๆหน่วยนะครับ มองหาผู้การไม่เจอส่งตัวแทนมา
ที่ดีในตอนเช้าเป็นสภากาแฟนะครับ ก็ขออนุญาตหารับใช้นะครับก็ก็ยินดีบริการทุกท่านนะครับ อีกเรื่องหนึ่งพอดีน้องน้อง สำนักงานจังหวัดนะครับสาธารณสุขของจังหวัดระยองเล็กน้อยนะครับ ของทั้งหมดนะครับสำนักกระทรวงสาธารณสุขเรามีกรม
เจอท่านอธิบดีบุญธรรม เลยนึกได้บอกพี่ มีรถกระเช้าดับเพลิงรถที่ถึงสามชั่วโมง ไม่ทันหรอกแล้วจันทร์มันมีตึกสูงแค่หกเจ็ดชั้นเองเพราะเดี๋ยวนี้บ้านระยองเจริญไปเยอะมีคอนโดมิเนียมสูงมีโรงแรมสูงต่างๆถ้าเกิดไปที่ตกลงกันแล้ว อีกสองวันเองส่งรถมาเลยมาเรียบร้อยตอนนี้มาจอดอยู่เทศบาลนครหรือเปล่าท่านจะทันหรือเปล่าวันอาทิตย์เนี่ยยังลังเลอยู่จะสั่งเลื่อนหรือไม่เลื่อน ยืนยันว่าพร้อมไหมเพราะว่าระบบการเดินการเซ็ต
เกษียณจริงๆผมใช้ชีวิตเหมือนเกษียณมาเป็นสิบปีแล้วนะครับมันเลยไม่รู้สึกอะไร และ เช้าก็คงเหมือนเดิมครับเพราะว่า เลขาผมเดินหน้าต่อแล้วกันครับขอบคุณมากครับ
ก็จะมีทั้งนิทรรศการของกลุ่มผ้าจังหวัดระยองรวมถึง
สามารถจะเรียกใช้เราได้นะครับ เราก็สามารถจะให้เขาเรียก
ยังมีนาเรียนนะ
ของงานวิ่งแสงนำใจไทยทั้งชาติเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตนะคะ ครั้งที่เป็นท่านนะคะ ซึ่งเราจะมีการจัดพร้อมกันทั้งประเทศไทยด้วยสิ่งแวดล้อมค่ะ
ลำดับที่ห้านะครับเป็นการถ่ายภาพของหน่วยงานภาคเอกชนครับห่างว่างไปเรื่อยๆนะครับเป็นสภากาแฟแบบสบายๆแล้วก็